สวัสดีจ้าทุกคน Hello everyone นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้หนิงจะมาทำยำเห็ดนะคะเพื่อนๆ นี่ หนิงจะพามาเฮ็ดยำเห็ดใส่อาหารทะเลเนาะ ใส่อันนั้นทะเลจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดดำมื้อนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ขาสวยๆ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนิงพาทำนะคะ ดูกันจ้า นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดดำขาส้มสวยๆ นะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่หนิงกะล้างแล้วจ้ะ เตรียมจ้ะ นี่ แล้วก็จะมีอาหารทะเลเนาะ นี่อาหารทะเลรวมจ้ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวหนิงจะทำยำนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ หนิงกะเฮ็ดกินแบบยำนะคะเพื่อนๆ เนาะ บางคนว่าได้เห็ดมาเฮ็ดอีหยังกิน แล้วแต่อยากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง หนิงก็บอกบ่ถูกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับหนิง หนิงก็เฮ็ดหลายอย่างจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้นะ เฮ็ดเป็นซอสสเต็กก็ได้ ถ้าสิเป็นเฮ็ดเป็นแบบฝรั่งเนาะ แล้วก็เอามายำ เอามาแกงแบบอีสานแบบบ้านเฮาน่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบว่าเมนูอาหารมันไม่ตายตัวเนาะ มันแล้วแต่ผู้ใดสิอยากเฮ็ดน่ะจ้ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาอยากจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ มื้อนี้หนิงมาเฮ็ดยำให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เห็ดน่ะมันเฮ็ดกินได้ทุกแบบล่ะจ้ะพี่น้อง มันบ่มีสไตล์ตายโตเนาะจ้ะเนาะ เฮาอยากแบบใดเฮาเฮ็ดแบบนั้นเลยจ้า ง่ายๆ นี่จ้ะ ไปเบิ่งกันจ้ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะลวกอาหารทะเลเนาะ นี่ อาหารทะเลสุกแล้วเราก็จะเอาขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ อาหารทะเล มันอันนั้นจ้ะพี่น้อง เราไม่ต้องลวกนานเนาะ มันเดือด เดือดคัก เราก็มาลวกเห็ดต่อนะคะเพื่อนๆ ซึ่งลวกเห็ดนี่เราบ่ต้องใส่น้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ เทน้ำทิ้งเนาะ เทน้ำทิ้งแล้วเราก็เอาเห็ดใส่โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำเลยจ้ะ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็ออกจ้ะ นี่เนาะ นี่ อันนี้หนิงเนาะ อาหารทะเลหนิงเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ ค่อยๆ ดูกันจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ผักอันนี้ก็จะเป็นผักคะน้าเนาะจ้ะเนาะ ผักคะน้าไทยกับผักคะน้าอันใบหยองของฝรั่งนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่เนาะจ้ะเนาะ นิ้งก็จะเอามาใส่นำกันเนาะจ้ะ วุ้นเส้นเราก็จะใส่ห่อหนึ่งเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นใบตั้งโอฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หอมคือกันกับใบตั้งโอจ้ะ นี่นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศกับพริกกับอะไรในสวนหนิงเนาะ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ซื้อมา อันต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะ อันนี้ก็ของทุกอย่างในสวนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอามาเฮ็ดกินจ้ะพี่น้อง นี่ ปลูกเองกินเองนะคะเพื่อนๆ มีบางอย่างที่มันกินหมดไปแล้ว หอมก็มีอยู่ แต่ว่ามันหังบ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้อง ก็ซื้อมาบ้างเนาะ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ไปเบิ่งกันจ้า เดี๋ยวนิ้งเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ นี่นะจ้ะพี่น้อง เห็ดมันก็ยุบแล้วจ้ะนี่ ยุบแล้วสุกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ น้ำมันออกเองโดยที่เฮาบ่ต้องอันนั้นเลยจ้า นี่ เห็ดอันนี้นะ เอามาเฮ็ดกินสดๆ นะ แซ่บจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ นี่ เห็ดสวยๆ นะคะเพื่อนๆ นี่ เฮ็ดกินไปจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ ชีวิตต่างแดนนะคะเพื่อนๆ นิ้งบ่คิดว่าฟินแลนด์สิมีเห็ดมีหยังหลายปานนี้เด้อพี่น้อง ทีแรกมาอยู่ก็โอ้ยเนาะ มาอยู่จั่งใดเนาะว่าติ มาอยู่ม่วนนำป่าเขาจ้ะพี่น้อง ม่วนแบบบอกบ่ถืกอะ เออ มันเป็นความสุขแบบว่า ของคนที่มักเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนบ่มักก็สิบ่ม่วนนั่นล่ะ แต่นิ้งมัก นิ้งก็เลยม่วน นี่จ้ะ นี่เนาะ ไปค่อยดูต่อจ้า นี่นะคะเพื่อนๆ นิ้งก็เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วนะคะเพื่อนๆ นิ้งก็จะปรุงเนาะ นิ้งตำพริกตำอันนั้นใส่แล้วจ้ะ ตำกระเทียมใส่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เบิ่งกันจ้ะ เดี๋ยวนิ้งคนให้เบิ่งเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ นิ้งก็เป็นยำรสแซ่บของนิ้งนะคะเพื่อนๆ นี่ ทำอาหารสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ นี่ นี่จ้ะ ยำทะเล นี่เนาะ ยำทะเลใส่วุ้นเส้นใส่อันนี้เนาะ แล้วก็ใส่อะไรที่มันจะแซ่บๆ ถูกปากเราว่างั้นเถอะเนาะ นี่ ทำอาหารน่ะ ขอแค่ทำถูกปากเราเนาะ แซ่บเบิดละจ้ะพี่น้อง ถ้าถูกปากเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ ก็ยำจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกันกับหนิงจ้ะ กินยำนำกันกับหนิง นี่เนาะจ้ะ ยำหนิงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนิงจะพาไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง สามีหนิงลาวเฮ็ดอัน เห็ดอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ พาย พายเห็ดเหลืองนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ ก็จะทำเป็นแบบสไตล์อาหารฝรั่งเนาะพี่น้อง อันนี้เนาะ นี่จ้ะ อยู่นำกันกับคนละสไตล์เนาะพี่น้องเนาะ คนละสไตล์แต่เราก็อยู่ด้วยกันได้เนาะ นี่ก็จะเป็นเห็ดเหลืองเห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีซอสเนาะพี่น้องเนาะ สามีหนิงลาวเฮ็ดไว้จ้ะ แล้วก็จะคั่วไอ้นี่เนาะ คั่วหมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง นี่ หมูสามชั้นเฮาก็จะเอามาสับสับสับเนาะจ้ะเนาะ สับแล้วก็จะเอามาคั่วให้มันสุกจ้ะพี่น้อง นี่ คั่วหมูสามชั้นก็บ่ต้องใส่น้ำมันเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ พอคั่วเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำมันจ้ะพี่น้อง จะพักน้ำมันเนาะ นี่ แล้วหนิงก็จะคั่วเห็ดเด้อพี่น้อง อันนี้คือคั่วเห็ดเหลืองกะหอมเนาะ หัวหอม เห็ดเหลือง แล้วก็อันนั้นหอม ใบหอมน้อยๆ นะจ๊ะพี่น้อง นี่เนาะ ก็จะคั่ว คั่วให้หอมนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง คั่วให้ต้น ให้หอม ให้หยังหอมนะจ๊ะ นี่เนาะ คั่วเห็ดต่อนะคะเพื่อนๆ คั่วจนว่าให้น้ำเห็ดมันแบบว่า อันนั้นเนาะจ้ะเนาะ ให้น้ำเห็ดลดนะจ๊ะพี่น้อง นี่ตัดมาดู อันนี้เราก็เอาพายใส่ตู้นะคะเพื่อนๆ นี่ ใส่ตู้เพื่อจะให้มันพอง ให้มันอันนั้นนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นอันนั้นจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง จะคั่ว คั่วจนน้ำแห้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เราก็จะเอามาใส่อันนี้นะคะเพื่อนๆ เอามาใส่ถาดพายจ้ะพี่น้อง เฮาก็คั่ว คั่วเห็ดแล้วก็คั่วอันนั้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมูสามชั้นนะจ๊ะ เบคอนนะจ๊ะ คั่วใส่กันจ้ะ นี่เนาะ นี่เราก็จะใส่น้ำซอสนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพายเนาะจ้ะเนาะ ทำเหมือน ทำคล้ายๆ กับพาย พวกพายบลูเบอร์รี่ แต่ว่าเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แล้วมันก็จะมีครีม มันจะมีครีมต่างกันอยู่จ้ะพี่น้อง การเฮ็ดอาหารกับการเฮ็ดของหวานเนาะ แต่ว่าอันแป้งอันหยังน่ะจะคล้ายกันอยู่ แต่บ่ใส่น้ำตาลจ้ะ นี่เนาะ มันก็จะออกแบบนัวๆ นะคะเพื่อนๆ เฮาก็ใส่ตู้อบจ้ะพี่น้อง นี่นะคะเพื่อนๆ หน้าตาของพาย นี่เนาะ ขอบอกว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ หนิงกินหลายเทื่อแล้วจ้ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเนาะ คือเห็ดนี่มันก็จะเฮ็ดกินได้หลายหลายเมนูจ้ะ อาหารฝรั่งก็จะมีหลายเมนูเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นพายเห็ดเหลืองนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ เฮาก็จะมาตัดกินเอาจ้ะพี่น้อง ข้างในมันก็จะมีอันนั้นล่ะ มีเห็ด มีหมูสามชั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ มาเด้อจ้ะ มากินนำกันพี่น้อง พี่น้อง ผัดเห็ดใส่ผักบุ้งจ้ะพี่น้อง นี่ผักบุ้งที่นิ้งปลูกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า นิ้งจะผัดจ้ะ ผัดน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ นี่นะจ้ะเพื่อนๆ ง่ายๆ จ้ะ นี่ ผัดเห็ดเหลือง เรามีผักอะไรเราก็ใส่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งกับคะน้านะจ๊ะพี่น้องเนาะ นิ้งก็ทำกินง่ายๆ ในวันรีบๆ เนาะ นี่ เห็ด ผัดเห็ด บ่ใส่เนื้อใส่หยังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านิ้งบ่ค่อยมักกินเนื้อกินหยังปานใด แต่ก็กินอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกผัดจั่งซี้ นิ้งก็มักกินแบบผัดไปเลยจั่งซี้นะจ๊ะ ง่ายๆ จ้ะ เมนูง่ายๆ ทำกินง่ายๆ นะคะเพื่อนๆ นี่จ้า ผัดเห็ดหอยนางรม ผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ กระเทียมลืมใส่ อันนี้ก็จะเป็นอันนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดหนังแพะจ้ะพี่น้อง นิ้งนึ่งจ้ะ นี่ นิ้งก็นึ่งไว้ใส่ช่องแข็งไว้กินหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เห็ดแต่ละชนิดน่ะ มันจะเฮ็ดบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเห็ดเผิ้ง เห็ดหนังแพะนี่จะนึ่งเอาจ้ะ เพราะว่าลักษณะเห็ดเขาบ่คือกันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดเหลือง เห็ดดำ แล้วก็เห็ดแต้ดำน่ะ จะคั่วเอาจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เราจะทำสูตรของคนฟินนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ แต่นึ่งนี่สูตรของคนไทยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นิ้งก็จะเก็บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นิ้งก็จะเก็บใส่ช่องแข็งจ้ะพี่น้อง เอาไว้แกงกินหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หน้าร้อนมาเฮาก็เข้าป่าจ้ะ เห็ด นิ้งก็ทำความสะอาดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ คือก็สวยๆ จ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดแล้ว รอลูกค้ามารับนะคะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ ทำไว้ให้ลูกค้าเนาะ ทำความสะอาดจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาจ้ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เราเก็บมาแต่ละครั้งเราก็จะเอามาขายให้ลูกค้านะคะเพื่อนๆ นี่ลูกค้าเพิ่นก็จะสั่งมาเนาะจ๊ะเนาะ นี่เนาะจ๊ะพี่น้อง เห็ดหนิง ขายจ้ะขาย นี่เนาะ นี่เนาะจ๊ะพี่น้อง เห็ดหนิงเนาะจ๊ะเนาะ นี่ เห็ดดำเห็ดเหลืองจ้ะ ขายจ้ะขาย พี่น้อง เห็ดหนิง ขายตามอันนี้เนาะ